สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนแบบ VI ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ พอร์ตนี้ดีมีปันผลคุ้มครองเงินต้น ห้ามพลาดเลย เพราะมี 8 คุณสมบัติหุ้นแกร่งที่ควรค่า มีไว้ติดพอร์ต ถือว่าเลิศนะคะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย คุณสมบัติที่ว่านั้นจะเป็นแบบไหน ไปติดตามกับจิมได้เลยค่ะ การเปิดจองกองทุนรวมวายุภักษ์สำหรับประชาชนทั่วไปจบลงแล้ว คนที่ไม่ได้จองแต่สนใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้นที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีแต่มีความเสี่ยงต่ำ ประมาณว่าได้ปันผลปีละไม่ต่ำกว่า 3% จากเงินลงทุนเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านบาท ต่อไปเรื่อยๆทุกปี เป็นเวลา 10 ปี และในสิ้นปีที่ 10 เงินต้นก็ยังอยู่ครบคล้ายๆกับกองทุนวายุภักษ์แต่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่เป็นโบนัสพิเศษเพิ่มเติมอีก 1 ล้านบาท ถ้าเศรษฐกิจของประเทศไทยยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตามปกติ และตลาดหุ้นไม่ได้เลวร้ายในระดับเดียวกับช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนเลย ผมคิดว่ามีวิธีที่เราจะทำได้โดยการออกแบบพอร์ตโฟลิโอที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งและมีราคาถูกจำนวนประมาณ 10 ตัวที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อแรก ลงทุนในหุ้นที่มีความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรม ถ้าอยู่ในอันดับ 1 หรือไม่เกินอันดับ 3 ก็จะดี เหตุผลก็เพราะว่าบริษัทที่เป็นผู้นำมักจะมีความได้เปรียบในการแข่งขัน และในกรณีที่เศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมประสบกับปัญหาใหญ่ๆ พวกเขาก็มักจะอยู่รอดได้ และมักจะฟื้นตัวกลับมาได้ดีเมื่อเหตุการณ์เลวร้ายผ่านไปแล้ว ถ้าเราลงทุนระยะยาวเราก็จะปลอดภัย ข้อ 2 ผู้บริหารจะต้องซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ข้อนี้อาจจะดูยาก เพราะบ่อยครั้งผู้บริหารบางคนนั้นดูจากภายนอกก็ดูน่าไว้ใจ แต่สุดท้ายก็อาจจะตีแตก ทำเรื่องทุจริต หลอกลวงจนบริษัทพังก็มี ทางหนึ่งที่พอจะทำให้ไว้ใจได้บ้างก็คือ การที่บริษัทและผู้บริหารทำงานมานานหลายๆปีแล้ว โดยไม่มีเรื่องฉาวโฉ่หรือเรื่องราวที่ทำให้เราเลิกคิ้ว ว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลอะไรหรือเปล่า นอกจากนั้นก็คือการที่ผู้บริหารไม่ได้โม้มากเกินไป หรือทำอะไรลวดลายซับซ้อนมากจนเราไม่ค่อยจะเข้าใจ ข้อ 3 บริษัทมีความสม่ำเสมอของผลประกอบการ ดูจากรายได้และกำไรที่ไม่ปรับตัวขึ้นลงหรือหวือหวาย้อนหลังไปอย่างน้อย 5 ปี อย่างเช่นกำไร 5 ปีที่ผ่านมานั้นอาจจะอยู่ที่ปีละ 1,000 ล้านบาท บวกลบประมาณไม่เกิน 20% และไม่เคยขาดทุนเลย ยกเว้นในกรณีพิเศษที่อาจจะมีเหตุการณ์ผิดปกติที่อธิบายได้ว่า คงจะไม่เกิดขึ้นอีกในระยะ 3-4 ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อย และทั้งหมดนั้นก็ต้องเป็นกำไรที่เกิดจากการดำเนินงาน ไม่ใช่กำไรพิเศษที่เกิดจากการขายทรัพย์สิน หรือกำไรที่เกิดจากการเทคโอเวอร์ธุรกิจ หรือซื้อขายหุ้นที่ในระยะหลังๆ หลายบริษัทก็เล่นท่านี้อย่างต่อเนื่อง ข้อ 4 บริษัทจะต้องจ่ายปันผลดี ปีละอย่างต่ำ 2% ขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่จ่ายเกิน 3% ต่อปี บางบริษัทก็จ่ายปีละ 5-6% โดยที่พอร์ตหุ้นที่มี 10 ตัวนั้น จะจ่ายปันผลเฉลี่ยอย่างต่ำ 3-4% ต่อปี และปันผลที่จ่ายนั้นแต่ละบริษัทก็จ่ายต่อเนื่องสม่ำเสมอมาตลอดในอัตราที่ไม่ลดลงมาหลายปีแล้ว ข้อ 5 หุ้นแต่ละตัวจะต้องไม่ใช่หุ้นที่ผลิตหรือขายสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เดียว ที่มีราคาค่อนข้างผันผวน และมักจะขึ้นกับราคาในตลาดโลก ตัวอย่างเช่น น้ำมัน ค่าระวางเรือ การบิน หรือปิโตรเคมีกลุ่มเดียว ซึ่งทั้งหมดนั้นจะทำให้หุ้นมีความเสี่ยงสูงมาก จากผลประกอบการในช่วงปีที่เลวร้าย อย่างไรก็ตามบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์หลายๆอย่างที่แตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้น เนื่องจากวัฏจักรของแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นมักจะไม่ตรงกัน ซึ่งจะทำให้ผลประกอบการมีการกระจายความเสี่ยงหักกลบลบหนี้กันไปแล้ว ทำให้ความผันผวนของกำไรลดลงไปมาก ทำให้บริษัทมีกำไรต่อเนื่อง และมีความสม่ำเสมอในระดับที่ยอมรับได้ ข้อ 6 หุ้น 10 ตัวที่เลือกมาลงทุนนั้น ควรจะต้องกระจายไปในอุตสาหกรรมหลากหลายไม่ซ้ำกัน แต่อย่างไรก็ตาม ในบางกรณีที่หาหุ้นที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดไม่ได้ ก็อาจจะยอมให้มีหุ้นได้ 2 ตัวในอุตสาหกรรมเดียวกัน และในกรณีอุตสาหกรรมค้าปลีกสมัยใหม่ จะถือว่าเป็นสินค้าที่ขายต่างกัน ถือเป็นคนละอุตสาหกรรม ข้อ 7 สุดท้ายในเรื่องของตัวธุรกิจก็คือจะต้องไม่เป็นสินค้าหรือบริการที่กำลังถูกทำลายหรือถูก disrupt โดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะทางด้านดิจิทัล อย่างไรก็ตามธุรกิจหลายอย่างที่สามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้กับธุรกิจของตนเองได้ และก็อาจจะทำอยู่แล้ว เช่น การค้าปลีกสินค้าที่จับต้องได้ ที่มีช่องทางการขายแบบ e-commerce ด้วยก็ไม่เข้าข่ายนี้ ข้อ 8 ที่สำคัญที่สุดก็คือ หุ้นที่เลือกจะต้องไม่แพง หรือถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกก็คือเป็นหุ้นที่ถูกมากที่วัดโดยหลายมิติ นั่นก็คือค่า P/E หรือราคาหุ้นเมื่อเทียบกับกำไรต่อหุ้นปกติของบริษัท ไม่ควรจะเกิน 20 เท่าในหุ้นที่ยังโตได้ในระดับประมาณ 10% ต่อปี และไม่เกิน 10 เท่าในหุ้นที่ทำธุรกิจที่อิ่มตัวแล้ว ค่าความถูกแพงตัวที่ 2 ก็คือ Dividend Yield หรือเงินปันผลต่อราคาหุ้นไม่ควรต่ำกว่า 2% ในกรณีที่หุ้นยังอยู่ในธุรกิจที่เติบโตระดับ 10% ต่อปี ขณะที่หุ้นอิ่มตัวก็ควรจ่ายปันผลอย่างน้อย 4% ต่อปีขึ้นไปเมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่ซื้อ ค่าความถูกแพงตัวต่อมาก็คือ price per book value หรือราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีของบริษัท โดยทั่วไปก็ไม่ควรเกิน 1 เท่า แต่ในบางกรณีที่บริษัทยังโตได้ หรือเป็นบริษัทในธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์สินถาวรในการทำธุรกิจมากนัก ค่านี้ก็อาจจะสูงขึ้นได้ บางทีอาจจะ 4-5 เท่าขึ้นไป พอร์ตหุ้น 10 ตัวดังกล่าวที่ถือเท่าๆกันนั้น เราจะต้องคอยตรวจสอบดูประมาณปีละครั้ง ว่ามีตัวไหนสมควรที่จะต้องเปลี่ยนไป เนื่องจากตกคุณสมบัติที่กำหนดหรือไม่ ผมเองคิดว่าโดยปกติแต่ละปีไม่น่าจะต้องเปลี่ยนเกิน 2 ตัว สิ่งที่สำคัญก็คือบ่อยครั้งคุณสมบัติบางข้อจะตกหรือไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ถ้าวิเคราะห์แล้วพบว่าเป็นปัญหาชั่วคราว เราก็อาจจะยังคงถือหุ้นตัวนั้นไว้ต่อไปได้ ด้วยวิธีการแบบนี้ผมคิดว่าทุกปีปันผลที่ได้รับจะไม่น้อยกว่า 3% ของเงินที่ลงเริ่มต้น อย่างเช่น ลงเงิน 1 ล้านบาท เราก็จะได้รับปันผลปีแรกไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท เช่นเดียวกัน ในปีต่อๆไป เราก็น่าจะได้รับปันผลเท่าเดิมได้ หรือถ้าหุ้นมีการเติบโตขึ้นเฉลี่ยปีละ 4% ตามการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อาจจะโตขึ้น 3% บวกกับเงินเฟ้ออีก 1% ปันผลก็อาจจะเพิ่มเป็น 31,200 บาท หรือ 3.12% ในปีที่ 2 และถ้าบริษัท 10 ตัวที่เลือกมายังโตเท่าเดิมที่ 4% ต่อปีไปเรื่อยๆ ในปีที่ 10 ปันผลก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 42,699 บาท หรือประมาณ 4.27% ของเงินต้นที่เราลงไปก็คือ 1 ล้านบาท ในส่วนของราคาหุ้นนั้น หุ้น 10 ตัวถ้าไม่โตเลยในช่วง 10 ปี เราก็คงได้รับเงินต้นคืนเท่าเดิมที่ 1 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ถ้าเศรษฐกิจเรายังโตได้ช้าๆที่ 3% ต่อปี พร้อมอัตราเงินเฟ้อที่ประมาณปีละ 1% เป็น 4% และราคาหุ้นในพอร์ตก็ปรับตัวขึ้นไปตามกัน พอร์ตหุ้นเมื่อสิ้นปีที่ 10 ก็จะเท่ากับ 1.48 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นเกือบ 50% และนี่ก็น่าจะเป็นไปได้สูงเมื่อเทียบกับการที่หุ้นจะไม่ปรับตัวขึ้นเลยในช่วง 10 ปี ถ้าโชคดีแทนที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นไปปีละ 4% กลายเป็นว่าหุ้นปรับตัวขึ้นไปเกินกว่าการเติบโตของ GDP ก็คือขึ้นไปแบบทบต้นที่ประมาณ 7.2% ซึ่งก็เป็นอัตราผลตอบแทนที่หุ้นไทยเคยทำได้ในช่วงหลาย 10 ปีที่ผ่านมา มูลค่าหุ้นของพอร์ตก็จะกลายเป็น 2 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นเท่าตัว และนี่ก็จะกลายเป็นโบนัสที่เราจะได้จากการลงทุนในพอร์ตหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำมาก ที่จะขาดทุนถ้าถือถึง 10 ปี ทั้งหมดนั้นก็ไม่มีการรับประกันว่าจะได้แน่นอน เพราะการลงทุนนั้นโดยธรรมชาติมีความเสี่ยงเสมอ แต่ในความเห็นของผม โอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนตามที่ผมคาดไว้นั้นน่าจะสูง โอกาสผิดพลาดและได้ผลตอบแทนต่ำกว่าอัตราขั้นต่ำนั้น น่าจะน้อยมาก และโอกาสที่เราจะโชคดีได้รับโบนัสจากการลงทุนก็น่าจะมีไม่น้อย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพอร์ตนี้ดีมีปันผลคุ้มครองเงินต้นในแบบฉบับของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านใครที่ลงทุนในแบบสไตล์ของดร.นิเวศน์นี่ชูมือหน่อยไม่ใช่สิกดไลค์ให้จิมหน่อยนะคะ จิมอยากทราบจริงๆว่าทุกท่านมีการลงทุนแบบ VI อย่างที่อาจารย์บอกไว้หรือเปล่า จิมสรุป 8 ข้อไว้ตรงนี้เลย ใครกดไลค์กดแชร์ให้จิมก็ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะ หยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองกันไปเลยนะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ